สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับ Anubiz Ds นะคะกับเกม Everdream Valley นะจ๊ะวันนี้น้องกุ๊กไก่ของเราคลอดแล้วนี่ รับน้องหน่อย มาแล้วมอชิเก้น อุ๊ยได้เสื้อลายใหม่ด้วยแฮะ ปล่อยน้องปล่อยน้อง Pick up Night Feather โอ้ได้ขนสวยแล้วขนใหม่ มี4ตัวแล้วตอนนี้ โอเคมีครบ น้องนอนอยู่ได้อย่างน่ารักน่าชังจริงๆนะ อ่ะภารกิจต่อไปนะคะเดี๋ยวเรารอให้น้องวัวออกนมก่อนแล้วเราก็ค่อยไปรีด แต่เรายังมีภารกิจค้างที่คุณตาอยู่นะ ไปหาคุณตากการว่าวันนี้ทำอะไรดี อุ๊ย ผลไม้ออกพอดี เก็บไปขายเก็บไปขายย่อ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  อุ๊ยปลูกต่ออีกหน่อยดีกว่า เอ๊ะ แสดงว่าของเต็มนะมันไปอยู่ในกล่อง เราไปเอาของในกล่องดีกว่า แมลงเต็มเวอร์ แลก อุ้ยเก็บได้เป็นร้อยเลยแฮะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บพวกแมลงไว้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปขายทีเดียวเนาะ อุ้ยอันนี้สวยมากเลย นี่ไม่เอา มาเอาเก็บไว้ก่อน นมก็ด้วยเห็ดก็ด้วย เก็บทุกอย่างไว้ก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวเราโอ๊ยกดผิดคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอานี่ไปปลูกเพิ่ม ที่เหลือ นี่ ครบ อันนี้ก็เหลือแค่ อันนี้เจ้าอยู่ผิดที่เจ้าต้องออกไปซะ อ๋อเราต้องขุดเหรอขุด เดี๋ยวขุดไปขายก็ได้แล้วก็ ผลอะไรนะพริกเหรอ bell pepper เหรอ หรือ tomato อันนี้น่าจะเป็นต้นพริกเนาะงั้นเดี๋ยวเราเอาพริกมา ปลูกต่อ โอเคพริกได้แค่นี้นะ ต่อไปเป็นน้องแครอท น้องแครอทอยู่ไหนอยู่นี่4ปลูกน้องแครอทให้เต็มก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยพาไปขายเนาะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอเค นี่ไงคุณตามาพอดี คุณตา อู้มีอะไรหลายอย่างให้ทำเลย log fence บังเอิญเราไปเจอมานะ ตอนเล่นนอกรอบนะฮะทำยังไงเอ่ยคุณตา โอเค คุณตาส่งให้เราแล้ว fence นี่คุณตาก็บอกวิธีทำ ขอบคุณมากคุณตา Milestone Windmill near farm โอมิล อ๋อ ลุงคุณตาก็บอกว่าไอ้ที่มิลตรงนั้นมันทำแบบ เป็นแป้งได้นะ น่าจะทำยากอยู่ โอ้โห มันพังอยู่เราต้องซ่อมนะ ซึ่งต้องใช้ New Stone ได้เลยคุณตา คุยกับคุณตาให้ครบเลยดีกว่านะ feather ที่ได้มาจากน้องไก่กุ๊กไก่เมื่อกี้ เอาไปทำอะไรอะ อ๋อ เดี๋ยวเขาจะโตระ Bring it back to farm อู้ อ๋อ เราต้องไปตาม ขนนก ตามด้วยขนนก ตามนกกลับมาด้วยขนนก โอ้ คราวนี้ เป็นน้องแพะบ้าง เราได้ที่เป่าเพื่อเรียก ก็คือใช้หมาอีกแหละ ภารกิจอันยิ่งใหญ่ Missing Rooster Use Dog นะ ให้ใช้หมาเนี่ย ดมกลิ่นของ นก แล้วก็พากลับมา โอเค ได้เลย แล้วก็พาแกะกลับมาด้วย ภารกิจพาแกะกับแม่ไก่กลับมา กับพ่อไก่ปะ แต่เราต้องมีไอ้นั่นสินะ อาหารหมามันต้องมา ทำจากอันนี้ วิธีทำอาหารหมาคือปลา1ตัว จะได้อาหารหมา2อัน ปลากันเหรอ หรือเราจะไปซื้อดี แต่เดี๋ยวนะ นู่น อยู่นู่นแกะ ปลา ปลา เราต้องไปตกปลาตรงนี้ปะ คุณลุงทำภารกิจยิ่งใหญ่ให้กับเรา ได้ ก่อนเราจะไปรับภารกิจยิ่งใหญ่เราจะมาปลูกผักก่อน อันนี้ก็เป็นภารกิจยิ่งใหญ่ของเราเหมือนกัน จะได้ไม่เดียวดาย โอเค เดี๋ยวนะ เราให้เขาดมเลยได้ไหม หรือว่าเป่า อ๋อ ไปต้อนเหรอ โอเค โอเค ภารกิจการต้อนแพะ ไปคุณผู้ชม ไปต้อนด้วยนกหวีดนะ มา เดี๋ยวเราต้องให้เขาตามเรามาก่อน กดเพชรก่อนนะคะคุณผู้ชม มา ตามเข้ามา ไปหาฝูงแกะ เดี๋ยวนะ แกะอยู่ไหนละ แกะอยู่ทางนี้ สีน้ำเงิน ทางนี้ มาเลยลูก ไป เดี๋ยวเราขอดูว่าเราทำเสร็จหรือยัง โอเค เสร็จหมดแล้วนะ พร้อมที่จะรับแกะเข้ามาได้เลย ไป ตามมา ตามมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยธรรมดา มาหน่อย มาหน่อยธรรมดา เอาล่ะ ฝูงแกะอยู่นู่น โอเค วิสเซลพร้อม นกหวีดนั่นเองนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะต้องต้อนแกะด้วยการ เดี๋ยวให้หมาตามเรามาก่อน นี่ ไปอยู่ข้างหลังแกะก่อน แล้วก็ใช้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไป อย่างนี้ โอเค แล้วก็ไปกลับไปที่บ้าน นะ เป็นวงสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคุณผู้ชม เออ เอ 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 โอ้โห เสียงแกะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค <laughs> น่ารักมากเลย แล้วเราก็กดใช้ใหม่ ไป เข้าไป ต้อนเข้าไป นี่ วู้ฮู้กดออกแล้วปิด เอ้โห เก่งเกิน นี่เพียงเท่านี้แกะก็อยู่ครบแล้ว 2 4 6 7 7 ตัว สามารถตัดได้ด้วยขนน่ะ ที่ตัดขนใส่ อาหารล่ะ เรามีอาหารให้หรือไม่ อุ๊ย มีอึยักษ์ เราจะใช้มันยังไงนะ เอาล่ะ เราได้มาแล้ว เราก็ขอดูหน่อยว่าภารกิจที่เหลือคืออะไร ไฟรูสเตอร์ งั้นเหรอ ขนนก ขนนก เอ้ยน่ารักจังเลยลูก มีไข่อีกปะ จำได้ว่ามีไข่เดี๋ยวเรามาฟักเพิ่มดีกว่าคุณผู้ชม เพราะว่ายิ่งเรามีไก่เยอะเราก็จะได้ แบบว่าไข่เยอะๆนะ นี่ ไปฟักเพิ่มเลย 5ยอดเยี่ยม place เรียบร้อย ไปคุยกับคุณตาก่อนเผื่อมีอุปกรณ์ใหม่เข้ามานะ นี่ปุ๋ย ปุ๋ย เขาก็บอกวิธีทำเราเนาะ make ปุ๋ยได้ ทำปุ๋ยได้ แล้วก็สัตว์เลี้ยง เก่งมาก ให้ตั้งชื่อให้ได้ด้วยนะ ด้วยไอ้นี้แว่นขยายเหรอ ที่ใช้ตั้งชื่อ ราคาแรงอยู่เด้อพ่อปู่ ไหนดูซิ นี่ที่หมักปุ๋ยใช้ไม้20เลยนะคะ เดี๋ยวเรา จะทำที่หมักปุ๋ย อันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า fence มีหลายแบบด้วยนะ ที่เราไปเจอมา โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวไปตัดไม้กัน ตัดไม้ ตัดไม้มาเตรียมทำที่หมักปุ๋ย แล้วก็เรื่องของการตกปลาด้วย เดี๋ยวนะ เราดูก่อนว่า ตรงไหนเป็นทะเลบ้าง นี่ ตรงนี้เป็นทะเล ตรงไหนน่าจะตกปลาได้ตรงนี้อะเนาะ แล้วก็แวะไปหาคุณยายด้วย เผื่อคุณยายจะมีอะไรให้เราทำดีๆ เรายังไม่รู้วิธีให้อาหารแกะเลยนะ โอ้ ตรงนี้ขยะเยอะมาก วู้ฮู้ อันนี้เบอร์รี่ เบอร์รี่กินได้ ไป คุณยายเดินกลับมาแล้วปะ อ๋อ คุณยายอยู่นี่ คุณยาย อ้าว กดผิด นี่ไง เราต้อนชีฟมาให้คุณยายแล้ว เขาก็จะมีขนให้ด้วย ใช่แล้วค่ะคุณยาย น่ารักมากๆเลย พวกขนแกะ แล้วเราจะ harvest ได้ยังไง เก็บผลผลิต นี่ The Merchant New Item อ๋อ ต้องไปซื้อเหรอ นี่เอาไว้ทำขนแกะแน่เลย แต่น่าจะต้องหาเงินนะ เก็บมาใส่ตะกร้า อู้มีตะกร้าด้วยเหรอ อ๋อ โอเค ตะกร้า อุ้ย แค่เดินผ่านก็ได้เลยเหรอ ตะกร้าเนี่ย ลองดูนะ โอ้ยมันง่ายกว่าที่คิด ก็คือแค่ถือตะกร้าคุณผู้ชม มันก็จะเก็บอะไรก็ตามที่อยู่ที่พื้นเนี่ย อย่างเงี้ย เออ อุ้ย เลิศนะว่าไม่ได้ โอเค เราหมดธุระกับคุณยายแล้ว คุณยายก็บอกวิธีตัดขนแกะให้กับเรา โอเค เรามาที่บ่อปลากัน ว่าเราจะสามารถทำที่เป่าของหมาได้ยังไง ว้าว จมน้ำก็ไม่ได้เหรอ เติมน้ำ เติมน้ำ เออ อ๋อ อันนี้เป็ด ที่เลี้ยงเป็ดนะ แต่เรายังไม่มีเป็ดเลย โอเค มีเป็นไร น่ะ ขน หรือว่ามันต้อนนก เดี๋ยวนะ ขอดูภารกิจใหม่อีกทีหนึ่ง ให้เราเนี่ย ใช้หมาในการ track down bird bring it back to farm พี่หมาคะ อุ๊ย นี่ไงที่ตัดขน แล้ว พี่หมาจะดมอะไร ต้องไปดูก่อนนะว่าเราให้พี่หมาดมอะไร เพื่อตามนกนะ โอเค มาแล้วจ้า อันนี้เรามีหรือยังนะ อันนี้ขาดวูด โอเค ค้างไว้ก่อน <laughs> ภารกิจเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยนะ ขอไปดูในนี้ก่อน Open ขนนกอยู่นี่ โอเค แล้วก็ที่ดม ไม่ใช่สิ ไอ้นี้มันของวัว เราไม่ได้จะใช้ของวัว อันนี้พกติดตัวไว้ แล้วก็ นี่มันเอาไว้ทำอะไรอะ คอนเฟนติ โอเค พืชผัก จริงๆก็เอาไปขายได้เลยเนาะ แต่ว่าไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตัดขนแกะละกัน กลับไปตามหา rooster ขนแกะขนแกะ มาแล้วจ้า อู้ ก็คือ <laughs> น่ารักจัง อ๋อยิ่งตัดเร็วยิ่งได้เยอะเหรอหรือเปล่าลองดูดิ double click นะคุณผู้ชมปั๊บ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 7 วิได้เยอะขึ้นไหมไม่เกี่ยว ตัดไปเถอะคุณผู้ชมแล้วแต่เลย เกลี้ยง ตัดอย่างไรก็ได้เท่าเดิม อ๋อแต่ถ้าเรากดแบบกด E ไม่ตัดให้ดีอ่ะมันก็ได้แค่1นะแต่ถ้าเราตัดดีมันจะได้เยอะกว่านั้นหน่อย กด F ก็ได้หรือกดคลิกก็ได้โอเค เกลี้ยง ไหนเหลือตัวไหนอีก ไป ฮู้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  มินิเกมตัดขนแกะเวอร์ มานี่มา ฮู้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  เกลี้ยงโอเค ได้มาเยอะเลยนะคะ น้องแกะโกรนกันเลยทีเดียว แล้วเราจะให้อาหารพวกเขายังไงเนี่ย ไม่ลุ้นเลย นะแต่ยังไม่ถึงภารกิจที่ต้องให้อาหารนะคะ อ่ะ แล้วนกล่ะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อจากคุณพี่คนนั้น แน่เลย เพราะเรายังคราฟเองไม่ได้นะ เบ็ดตกปลาก็ยังไม่มี คุณตาก็ยังไม่สอน เธอ ชีวิต โอ้ลองใส่แมลงให้กลายไปเป็น เอาแมลงที่ได้มาเยอะๆ ไปไหนหมดไปไหนหมด อ๋อเต็ม เอาแมลงไปใส่ก่อนนะคุณผู้ชม อ้าว กดผิด ไปไหนแล้วอยู่นี่ เฮ้ยหายไปเลยเหรอ ที่ใส่แมลงเมื่อกี้ นี่อยู่นี่อยู่นี่ เอาออกมาก่อน ไว้ตรงนี้แล้วกันเบอร์9นี่ โอเค แล้วก็ใส่แมลงเข้าไป เอาหญ้าออกก่อน แมลงมา เสียงตุ๊กตักตุ๊กตักมันดังมากเลยนะขอปรับแป๊บ โอเค ได้ เอ้ากดผิดอีกแล้ว โอ้ยอย่ากดตัว E อย่ากดตัว E ท่องเอาไว้อย่ากด ไป เบอร์9เบอร์9วาง แล้วก็เอาแมลงใส่เข้าไป กด fill up นี่แหละ โอเค แล้วมันจะรอไปถึงเมื่อไหร่ มันถึงจะกลายมาเป็นอย่างนี้ล่ะ นั่นสินะ อ๋อ นี่ไง เริ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ละ โอ้ very good เท่ากับเราต้องหาปลาแล้วกันนะคะคุณผู้ชม งั้น เดี๋ยวเราค่อยไปหาปลากัน Visiting Rooster ให้หมาใช้หมาได้ไหม ไหนน้องหมา แต่ว่าอาหารหมาเราหมดแล้ว ก็คือต้องรอหาให้ได้นะ คุณตามีบริจาคไหม ลองดูซิ ลองดูซิ จริงด้วย เราต้อง นั่นแหละค่ะ ให้หมาตามหา แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะ เพราะเราไม่มีอาหาร งั้นเอาไว้เป็น part หน้าแล้วกันนะคะ part นี้ก็ฝากกันไว้ก่อนเท่านี้นะคะสำหรับการต้อนแกะเข้าโรง แล้วก็ตัดขนแกะนะคะคุณผู้ชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย